กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเส้นเคยทุกทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ เลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เด่นนะครับ ไทยรัฐนะครับ ให้หลักหนึ่ง หลักห้า หลักหก หลักแปด หลักเก้า ให้หลักหนึ่ง หลักห้า หลักหก หลักแปด หลักเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไทยรัฐนะครับ อีสาน อาคเนย์อุดร ทักษิณ พายัพ หรดีนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามมาต่อเลยนะครับ หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ ท่านผู้ชม บางกอกทูเดย์นะครับ ให้มานะครับ ให้หลักสอง หลักเก้า หลักห้า หลักสอง หลักหก หลักห้า หลักแปด หลักหนึ่ง สอง เก้า ห้า สอง หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ บางกอกทูเดย์นะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ การนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม สิบหก สิงหาคมหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับ เดลินิวนะครับ ให้หลักสอง หลักเก้า หลักหก หลักสาม หลักศูนย์ หลักเจ็ด หลักสี่ เน้นนะครับ เน้นหลักสอง หลักสามนะครับ เดลินิวนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ ไทยราษฎร์นะครับ ไทยราษฎร์ให้มานะครับ ให้หลักเก้า หลักหนึ่ง หลักสอง หลักหก หลักเจ็ด หลักเก้า หลักหนึ่ง หลักสอง หลักหก หลักเจ็ดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไทยราษฎร์นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ กันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ เลขชนนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ เลขชนให้มานะครับ หลักร้อยนะครับ ให้หลักเก้า หลักสิบให้หลักสองนะครับ หลักหน่วยให้หลักหกนะครับ สองหก หกสอง ส สองเก้า เก้าสอง หกเก้า เก้าหก อีกรอบนะครับ สองหก หกสอง สองเก้า เก้าสอง หกเก้า เก้าหกเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ